สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนซ่อมไฟโซล่าเซลล์เปิดไม่ติด กลางคืนไม่ติดแต่กลางวันยังชาร์จอยู่หรือซ่อมทุกอาการอ่ะเรามาดูกันเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนซ่อมไฟโซล่าเซลล์ทุกอาการ ไม่ว่าจะเป็นชาร์จไม่เข้า เปิดไม่ติดไม่ติดกลางกอนกลางคืนอ่ะมันมีวิธีเช็คอะไรอย่างไงอ่ะมาเริ่มชมกันเลยครับ อ่ะขั้นตอนแรกครับ วัดไฟจากแผงก่อนว่ามันมาหรือเปล่า แผงมันเสียหรือเปล่า โดยปรับมิเตอร์ไปที่ย่านโวลต์ ไฟจากแผงมันไม่เกิน ยี่สิบ โวลต์ ผมก็ปรับ ยี่สิบ ปรับ สองร้อย ก็ได้ เออ ไม่เกิน สองร้อย เผื่อเผื่อเผื่อไง เผื่อมันมาเยอะ อ่ะ แล้วก็สายครับ สายแดงต่อไอ้เนี่ย ฝั่งนี้ สายดำต่อคอม อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยครับ นี่ ปรับมิเตอร์ โอ้ย ขออภัย นะครับ แล้วก็เอาจิ้ม จิ้มตรงไหนก็ได้ ไม่ต้องกลัวผิดขั้ว อ่ะ จิ้มตรงไหนก็ได้ ไม่ต้องกลัวผิดขั้ว เพราะว่า ผิดขั้ว ไอ้ตรงเนี้ยมันก็แค่ติดลบ อ่ะ เนี่ย ขออภัย อาจจะนะนิดนึง นี่เห็นไหมครับ ไฟมา หกจุดสี่ โวลต์ อ่ะ นี่เห็นไหม นี่ดูตรงนี้ อ่ะ เห็นชัดหรือเปล่า นี่ ลองดูนะ นี่ ไฟมา หก โวลต์กว่า แสดงว่ามาถูกต้อง แผงโซล่าเซลล์ครับ มันเป็นระบบ หก โวลต์กว่า เห็นปะ หกจุดสี่ แสดงว่าแผงไม่มีปัญหาแล้ว อ่ะ อันที่สองครับ แบต นี่ แบต แบตโซล่าเซลล์ครับ เราลองเช็คไฟดูว่ามันมากี่โวลต์ แผงต้องมา หก โวลต์ขึ้น แบตต้องประมาณ สองจุดแปด ขึ้น จริงๆมัน สามจุดสอง แต่ สองจุดแปด ก็ถือว่าใช้ได้ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองจิ้มดูนะครับ อ่ะ เห็นปะ แบตตอนนี้ไม่มีไฟมา แสดงว่าเป็นไปได้ว่า หนึ่ง แบตเสีย สอง แบตมันหมด อ้าว จะรู้ได้ไงว่ามันเสียมันหมด อ่ะ เรามีอีกวิธีเนี่ย คลิปนี้เราสอนอย่างละเอียด เราก็เอาสายชาร์จ อืม สายชาร์จเสียบไปเลย สายจากแผงอะนะ เสียบ เราต้องค่อยๆเช็คว่าอะไรมันเสีย นี่ นี่ครับ นี่ ไฟเริ่มกระพริบแล้ว ไฟกระพริบนี่มันเริ่มชาร์จแล้ว อ่ะ แล้วเราก็มาดู เรามาดูก่อน ว่าไฟอ่ะ เนี่ยคือหลักการของมันนะครับ มันจะรับไฟมาจากแผง อ่ะ เราต้องดูก่อนว่าไฟจากแผงมาเปล่า วัดจิ้มที่จุดตรงนี้นี่ อ่ะ แต่อันนี้มันมาขี้เกียจจิ้มให้ดู ถ้าเกิดมันไม่มา เราก็ต้องมาจิ้ม อืม แต่เราข้ามขั้นตอนไปเลยครับ ดูว่าไฟจากแผงลงแบตหรือเปล่า ไฟจากแผงลงแบตมันจะเขียนว่า B บวกกับ B ลบ อ่ะ ถ้าเกิดขี้เกียจดูอันนี้นี่ นี่ B ลบ B บวก เนี่ย ไอ้ B เนี่ย ไฟจากแผงมันจะเข้า S บวกก็คือโซล่าพาเนลบวก S ลบคือโซล่าพาเนลลบ อ่ะ ส่วน B บวกก็คือแบตเตอรี่ขั้วบวก อันนี้แบตเตอรี่ขั้วลบเราเอาไฟมาจิ้มที่สองจุดนี้เออแต่อันนี้มันบัดกรีเรียบร้อยแล้วแล้วก็จิ้มสองจุดนี้ดูว่าไฟมันมาเปล่าเมื่อกี้เราไม่ได้ต่อวงจรไฟมันไม่มาอ่ะ อันนี้เราต่อวงจรดู เราต่อวงจรดูว่าไฟมันมาเปล่า นี่ แรงดันแรงดันที่จุดเนี้ย เป็น สองจุดห้า เห็นไหม แรงดันเป็น สองจุดห้า แสดงว่า ไฟมันเริ่มเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเพราะถ้าเกิด เพราะถ้าเกิดสมมติแบตมันเสียแล้วปะแบตมันเสียแรงดันมันจะประมาณ มันจะเท่ากับ มันจะเท่ากับแรงดันแผงเนี่ยเห็นไหม อันนี้ผมถอดแบตออกนะ ถอดแบตออกถ้าแบตมันเสียใช้ไม่ได้เลยนะมันจะเป็นหกโวลต์เพราะว่าแผงมาอย่างไงมันก็ออกมาหกโวลต์แต่เนี้ยแบตมันเริ่ม เริ่ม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 ว่ามันจะใช้ได้เออ มันเป็นแรงดันระหว่างเนี่ย ก็ สองจุดห้า สองจุดหก แล้วจะรู้ได้ไงว่ามันชาร์จหรือเปล่าอ่ะ อันเนี้ย วิธีเช็คว่ามันชาร์จหรือเปล่าเราก็ดูกระแสว่ามันวิ่งเข้าไหม การวัดกระแสอ่ะ เนี่ยการวัดกระแสไม่ยากครับ นี่ เอาไอ้สีแดงเนี่ยย้ายย้ายแล้วนะเอาสีแดงมาไว้ตรงนี้สำหรับคนไม่เป็น มัลติมิเตอร์ถ้าเกิดไม่มีร้านเรามีขายครับสองร้อยสี่สิบเก้าบาทส่งฟรีเก็บปลายทางแจ้งชื่อที่อยู่ได้เลยอ่าอาจจะไปซื้อร้านช่างร้านช่างอะไรก็ได้เออแต่ถ้าเกิดอยากอุดหนุนร้านผมที่แบบมาสอนก็อุดหนุนได้ครับสองร้อยสี่สิบเก้าบาทส่งฟรีเก็บปลายทางแจ้งชื่อที่อยู่ แอดไลน์สั่งซื้อได้อ่ะเอาสีแดงมาไว้ตรงนี้สีดำอยู่ที่เดิมผมถอดไว้งั้นแหละ แต่จริงๆสีดำมันอยู่แล้วก็หมุนครับ หมุนมาเป็นย่านแอมมิเตอร์เมื่อกี้เขาเรียกว่าโวลต์มิเตอร์อันนี้มัลติมิเตอร์ multi คือวัดได้หลายอย่างเออเมื่อกี้เราวัดเอาเป็นโวลต์มิเตอร์แอมมิเตอร์คือตัว A เนี่ย วัดได้แค่กระแสตรงนะก็คือโซล่าเซลล์เป็นกระแสตรง แล้วก็มันไม่เกินสิบแอมป์เนี่ย สิบ เอ เห็นไหม วิธีวัดแอมป์จะต่างกับโวลต์โวลต์น่ะเราเอาแรงดันจิ้มไปเลยเนี่ยโวลต์น่ะเราเอาจิ้มไปอย่างนี้เลยก็ได้แต่แอมป์ครับเรายกสักสายนึงเนี่ยเรายกสายไหนก็ได้บวกก็ได้ลบก็ได้เออไม่มีผิด นะ เดี๋ยวผมทำให้ดูอ่ะอันนี้ผมยกสายลบก่อนนะ เนี่ย เห็นไหมครับตอนนี้มันชาร์จอยู่ที่กระแส หนึ่งจุดห้า แอมป์แหมอันนี้เรายกสายลบนะมันไม่มีผิดหรอกเอาจริงๆอ่ะเดี๋ยวผมยกสายบวกให้ดูบางคนบอกเอ้ยเองต้องยกบวกเนี่ยไปเรียนมาบางคนไปเรียนมาแต่ไม่เข้าใจอ่ะเออมันยกอันไหนมันก็เหมือนกันแหละ เนี่ยเห็นไหมหนึ่งจุดห้าเท่ากันเออ เนี่ยอันนี้มันคืออะไรมันคือกระแสที่วิ่งเข้าแบตถ้าเกิดเราปล่อยไว้หนึ่งชั่วโมงอ่ะมันจะเข้าแบต หนึ่งจุดห้า แอมป์เออเพราะว่าอันเนี้ยผมใช้แผงใช้แผงเล็ก นี่ใช้แผงเล็ก อ่ะมาดูนี่ผมใช้แผงเล็ก เนี่ย แผงเล็กมันเลยชาร์จได้น้อยอ่ะเดี๋ยวเราลองมาใช้แผงใหญ่ผมมีแผงใหญ่ เนี่ยครับผมเอาแผงใหญ่มาแล้วข้อดีของแผงใหญ่คืออะไร คือมันแดดไม่ค่อยมีมันก็ชาร์จแรงอยู่ตอนนี้ล่มแล้วเห็นปะสังเกตเดี๋ยวเงาเงาอะไรไม่ค่อยมีแล้วมัน เมฆมันบางอีกสักพักอะมันกว่าจะมาอ่ะล่มแล้วแต่มันก็ยังชาร์จได้แรงอยู่นี่ เมื่อกี้แดดจัดๆนะ เมื่อกี้แดดจัดๆนะครับมันชาร์จได้แอมป์กว่าๆเออแต่เนี้ยแผงใหญ่ขนาดล่มมะ ชาร์จได้เนี่ย ศูนย์จุดแปดหก แอมป์อืมเดี๋ยวรอแดดมาอ่ะรอแดดมาเราก็เสียบไว้อย่างนี้อ่ะมาดูครับ เดี๋ยวก็จะสรุปง่ายๆคือเราต้องเช็คก่อนว่าอะไรมันเสีย มันต้องเช็คก่อนว่าอะไรมันเสีย เป็นไปได้สองอย่างที่เสียคือแผงวงจรกับแบตเออเพราะว่าส่วนมากอ่ะแผงโซล่าเซลล์มันไม่ค่อยเสียหรอกอายุมันใช้งานนานนะแผงโซล่าเซลล์เนี่ยแดดเริ่มมาแล้วมันไม่ค่อยเสีย บางครั้งครับเนี่ยอย่างไอเนี้ยหลายคนอาจจะโทษว่าแบตเสีย เพราะว่าแบตมันไม่มีแล้วก็ต้องรอดูบางครั้งครับแผงอ่ะมันชาร์จไฟก็จริง แต่กลางคืนไฟมันไม่ออกเออเนี่ยอันนี้แดดเริ่มมาแล้วเห็นปะ แดดเริ่มมาแล้ว แต่ยังมาไม่มากอ่ะ มามาไปไปอ่ะ เนี่ยจากประสบการณ์ของผมที่ขายมา เยอะๆเนี่ยนะ แผงวงจรบางครั้งมันสามารถชาร์จแบตได้แต่หลอดไฟวงจรขับมันเสียก็มีเอออย่างอันเนี้ยถ้าจำไม่ผิดนะไอ้ตัวเนี้ยมันสามารถชาร์จแบตได้ทำไมชาร์จแบตได้ก็ดูดิ วิธีดูว่าแบตพังไม่พังนะถ้าแบตพังอ่ะกระแสมันจะไม่ไหลผ่านเนี่ยอย่างอันเนี้ยผมยืนยันเลยว่าแบตตัวนี้ไม่พัง เพราะถ้าเกิดแบตพังอ่ะเราวัดแอมมิเตอร์แล้วอ่ะมันจะไม่สามารถไหลได้แบตพังคือแบตที่ไม่สามารถชาร์จเข้าได้แต่อันเนี้ยมันยังชาร์จเข้าได้ฉะนั้นครับแบตไม่พังเออแบตไม่พังแน่นอนสำหรับไอ้ตัวนี้เพราะว่ามันยังชาร์จเข้าได้ แต่ก็ต้องรอแป๊บนึงเพราะว่า มันบดเกลี้ยงๆเลยไงเออ ไอเนี้ยแผงวงจรพังคือแผงวงจรมันชาร์จได้แต่มันไม่ยอมติดวิธีแก้ก็คือเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนแผงวงจรซึ่งแผงวงจรเนี่ยถามว่ามันเม็ดไฟต่างกันใช้ได้ไหมใช้ได้ครับเออเม็ดไฟถึงจะต่างกันแต่ก็ใช้ได้อันเนี้ย เป็นเม็ดไฟเกรดโซล่าเซลล์ เจ ดี เออ เจ ดี บางคนบอกว่าเอ๊ะ บางคนจะมาซื้อเนี่ย ต้องวัดขนาดมาเลยนะครับเนี่ยบางคนจะมาซื้อเนี่ยต้องวัดขนาดมาว่าตรงนี้ถึงตรงเนี้ยมันขนาดเท่าไหร่เออตรงนี้ถึงตรงนี้ขนาดเท่าไหร่เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเกิดท่านบอกเลขวัตต์มามันมันแต่ละอันมันเขียนเลขวัตต์ไม่เท่ากันเอออย่างอันเนี้ยของผมอ่ะมันเป็นสองร้อยวัตต์พรีเมียมเออ เจ ดี แบบรุ่นแพงๆอะนะสองร้อยวัตต์ก็ใช้ขนาดนี้ เจ ดี หกสิบวัตต์ ใช้ขนาดนี้อ่าถ้าเกิด เจ ดี แท้นะมันจะมีของแท้กับของปลอมหกสิบวัตต์ใช้ขนาดนี้อืมเป็นแบบเนี่ยเกรดเกรดหลอดไฟชนิดห้าเจ็ดสามศูนย์ เนี่ยครับหลอดไฟมันเป็นชนิดห้าเจ็ดสามศูนย์ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะหลอดใหญ่แล้วก็จะประหยัดพลังงานกว่าหลอดทั่วๆไปคือของถูกนะครับเดี๋ยวผมเอาให้ดู เนี่ยอย่างของถูกอ่ะเนี่ยมันจะใช้เม็ดเล็กๆเม็ดเล็กๆเอออย่างอันเนี้ยมันเขียนสามร้อยวัตต์แต่แบตมันใส่แค่สองก้อนสิบแอมป์ไม่ค่อยสว่างหรอกเออ พูดง่ายๆ ถ้าเกิดท่านจะซื้อไปเปลี่ยนนะท่านต้องใช้ไอ้ประมาณเนี้ยอ่าและท่านก็ต้องเพิ่มแบตด้วยนะเพราะอันเนี้ยมันต้องใช้อย่างน้อยสิบห้าแอมป์อืมเพราะว่ามันเป็นหลอดอย่างดีเออหลอดอย่างดี ฉะนั้นนะถ้าเกิดจะซื้อครับ ท่านต้องวัดขนาดจากนี่ถึงนี่มาว่ามันขนาดไหนเออ นี่เห็นไหม แบต อืม ก็แผงเนี่ยแผงตอนนี้แดดเริ่มมาแล้วแต่แบตมันก็ยัดได้แค่เนี้ยเออเพราะว่าแบตมันพึ่งอันนั้นอ่ะเดี๋ยวเราลองดูลองวัดแบตใหม่ดูว่าขนาดไหน อ่ะมาย่างแบต เดี๋ยวเปลี่ยนมิเตอร์ก่อนคือมิเตอร์มีอันเดียวก็ขออภัยด้วยเออจะได้จะได้ test ให้ดูไง จะได้หลายหลายคนตามไม่ทันเห็นปะแบตก็วัดเป็นยี่สิบโวลต์ก็ได้อ่าก็ใส่นี่กับนี่ อ่า แล้วก็วัดถามว่าถ้าเกิดวัดแบตบิดขั้วได้ไหม สีดำไปอยู่กับแดงสีแดงไปอยู่กับดำได้ไหมก็มันก็ไม่เป็นไรนะตรงนี้มันจะติดลบเดี๋ยวทำให้ดู นี่เห็นไหม มันจะติดลบตอนนี้เห็นไหม ว่าแบตมันไม่เสียแล้ว เพราะว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเพราะว่าเนี่ยดูนะ อันเนี้ยเรามามาใส่กับแบตโดยตรงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาออกเลยเดี๋ยวบางคนตามไม่ทันเนี่ยอันนี้เราเอาแบตมาวัดเรียบร้อย เอาแบตมาวัดเรียบร้อยอ่ะ ผิดขั้วเป็นไรไหมไม่เป็นไรเครื่องหมายมันแค่ติดลบแต่ถ้าเกิดแบบเป็นคนซีเรียสว่าค่าจะต้องอุ้ยดำกับดำแดงกับแดงเราก็ต้องใส่อันนี้ให้ถูกเห็นปะแบตมัน สองจุดเจ็ด กับ สองจุดแปด แสดงว่าแบตมันมีการเริ่มชาร์จเริ่มใช้ได้แล้วเออเพราะว่าแบตเนี่ยมันจะมี บี เอ็ม เอส อยู่เออมันจะไม่ให้คือถ้าเกิดเราวัดจากอันเนี้ยมันอาจจะวัดได้ศูนย์โวลต์แต่ถ้าเกิดเราแกะแล้วไปวัดนอก บี เอ็ม เอส น่ะมันมันมีไฟเออ เนี่ยถ้าเกิดท่านแบตพังร้านเราก็มีแบตขายเอออันเนี้ยมันหกก้อนหกก้อนประมาณสามสิบแอมป์เออวัดแล้วมันได้สามสิบบางร้านเขียนสามสิบหก สี่สิบอะไรกว่าก้อนนึงอ่ะมันแค่ประมาณห้าแอมป์อืมห้าแอมป์วัดห้ากว่ากว่าบางครั้งก็หกก็มีนะเออแต่ผมก็เขียนไว้ห้าแอมป์อืมอันเนี้ยหกก้อนหกห้าสามสิบอืมแต่อาจจะวัดได้สามสิบกว่ากว่า เนี่ย อันนี้เห็นไหมครับว่าแบตมีไฟแล้วอ่ะ แบตมีไฟแล้วเราก็ ลองต่อ เนี่ยต่อ แบตมีไฟอ่ะแล้วมันก็ชาร์จเข้าเลยนะ เนี่ยววิธีดูว่ามันชาร์จไม่ชาร์จคืออะไรอ่ะก็ทำให้ดูไปแล้วเผื่อบางคนไม่ทัน บางครั้งอ่ะไฟสถานะก็ไม่ได้บอกอะไรนะเนี่ยดูดิ อันนี้ไฟสถานะไม่วิ่ง อืม อันนี้ไฟสถานะไม่วิ่งหลายคนคิดว่ามันไม่ชาร์จ แต่จริงๆมันชาร์จวิธีว่าจะดูชาร์จไม่ชาร์จน่ะต้องวัดเป็นใช้แอมมิเตอร์วัดอ่า จะดูว่ามันชาร์จไม่ชาร์จนะใช้แอมมิเตอร์วัด อ่าเดี๋ยวเชื่อม เนี่ย โอ๊ย เนี่ยใช้แอมมิเตอร์วัด นี่เห็นไหม คือถ้าเกิดใช้แอมมิเตอร์วัดนะท่านจะเห็นกระแสไหลผ่าน อ่า อ่ะนี่เห็นไหมครับเรา เราใช้แอมมิเตอร์วัดนะมันมีกระแสไหลผ่านมันก็กำลังชาร์จอยู่ แล้วอันนี้ทำไมผมบอกว่าแผงเสียอ่ะเดี๋ยวผมลองถอดนะ ถอดปุ๊บเนี่ย ถอดปกติอ่ะเห็นไหมมันไม่ได้ชาร์จและกระแสเป็นศูนย์ปกติไฟมันต้องติดเองแต่ไอ้ดวงนี้ไฟมันไม่ติดเองเออ ไฟมันไม่ติดเอง ไม่รู้เป็นไร เอารีโมทมาเปิดก็ไม่ติดอ่ะเดี๋ยวเอารีโมทมาเปิดแป๊บ เนี่ยรีโมทนี้มันใช้ได้ แต่เราเอารีโมทมาเปิดก็ไม่ติดอืม แต่มันมีการกระพริบนะไม่รู้มันจะกระพริบหามะเขืออะไรแต่ไฟมันเนี่ย คือปัญหาคือไฟจากแบตมันไม่ยอมจ่ายไปที่ตรงนี้ ก็ไม่รู้ว่าทำไมอาจจะเป็นวงจรอะไรมันเสีย ก็แล้วแต่เออ มันมองอันนี้มันมองว่าไฟกระพริบคือมันมองว่ากำลังชาร์จทั้งที่เราไม่ชาร์จเดี๋ยวผมเอาแอมมิเตอร์มาคล้องแป๊บหนึ่ง นี่อันนี้เป็นแอมอันนี้เป็นแอมมิเตอร์อย่างแพงข้อดีคือเราไม่ต้องตัดสายเนี่ยเราคล้องได้เลย เราคล้องอย่างนี้ได้เลยอ่ะเดี๋ยวจะคล้องให้ดู เดี๋ยวคล้องดูไอ้ฝั่งนี้ก่อน นี่เห็นไหม เราเอาแอมมิเตอร์มาคล้องอ่ะ เราเอาแอมมิเตอร์มาคล้องไฟมันก็ไม่ได้เข้าอะไรนะเออแต่วงจรมันเสียแหละเพราะว่ามันมองว่าไฟเข้าไอ้ตรงเนี้ยมันมองว่าไฟไหลเข้าปิ๊บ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 แต่จริงๆไฟมันไม่ได้เข้าเออวงจรมันเสียอืมฉะนั้นครับแผงวงจรในนี้มันสามารถชาร์จไฟได้แต่มันไม่สามารถเอาไฟ มันไม่สามารถติดเองได้ต่อให้เปิดรีโมทก็ตามอืมเพราะว่าวงจรอะไรก็แล้วแหละแต่มันเสียวิธีแก้คือเปลี่ยนวงจร เนี่ยเอาอันใหญ่ๆเปลี่ยนปุ๊บใช้ได้เลยอ่าสุดยอด อ่าเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะ เอาเสียบเสียบสายให้มันชาร์จก่อน นี่ เห็นป่ะตอนนี้เสียบสายเสียบสายชาร์จและ เสียบสายชาร์จและมันมีไฟไหลเข้าวงจรแล้ว ถ้าเกิดท่านแบบมีตังหน่อยซื้อแอมมิเตอร์ท่านคล้องได้เลย คล้องปุ๊บนี่เห็นปะ วิ่ง หนึ่งจุดเจ็ดหก อันนี้ หนึ่งจุดเจ็ดสอง ก็คาดเคลื่อนนิดหน่อยเนี่ยคือข้อดีของอันเนี้ยมันไม่ต้องคอยยกเข้ายกออกไม่ต้องตัดสายไอเนี่ยมันอันละสองอันร้อยสองร้อยอืมสองร้อยห้าสิบเก้าบาทรวมค่าจัดส่งแล้วมันก็วัดเป็นแอมมิเตอร์ได้แต่มันไม่สามารถคล้องได้เออแต่ถ้าเกิดท่านแบบขี้เกียจตัดสายไฟอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยากรู้ว่ามัน มันกระแสวิ่งหรือเปล่าอะไรหรือเปล่านะ ท่านก็ต้องใช้ตัวนี้ crimp amp เนี่ยคล้องได้เลยเนี่ย คล้องได้เลยจะเห็นว่ากระแสมันวิ่งผ่านเออแต่มันก็เป็นพันคือมันไม่มีความจำเป็นอะไรต้องซื้อถ้าเกิดเราไม่ได้เป็นช่างอะไรนะเออใช้อันนี้ก็พอสำหรับอันนั้นผมอ่า ท่านใดสนใจครับแบตเตอรี่ก็มีขาย อ่าแผงวงจรมีทุกขนาดมีห้าขนาดไซส์ S อ่าไซส์ M ไซส์ L ไซส์ เอ็กซ์ แอล ไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล